วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทาน มากินข้าว ต้มโคลงปลากด แม่น้ำโขงนะครับ เห็นเนี่ยฮะปลากด เขาเรียกว่าต้มโคล้งนะฮะวันนี้เราทานอาหารเย็นเนี่ย เราสั่ง มีต้มโคล้ง ปลากด แม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็ไข่เจียว วันนี้เราทานกันแบบง่ายๆนะฮะกลางเดือนนะครับ ก็ดูซิว่าอร่อยไหม ไข่เค็ม ไข่เจียวนี่ก็ฟู นะครับ ก็น่าทาน ไข่ฟูนี่ไข่เจียวนี่นะถ้าทานร้อนๆเนี่ย ก็จะอร่อยมาก ไข่นะฮะไข่เจียวเนี่ยถ้าทานเย็นๆไม่ค่อยอร่อย ใช้ได้เลย ลองมาชิม ต้มโคล้งนะฮะ นี่นะครับต้มโคล้ง ปลากด เห็นพ่อค้าเขาบอกว่าเป็นปลากดที่ร้านนะฮะก็บอกปลากดแม่น้ำโขง ที่มุกดาหารนะครับเขาขายกันเยอะ มีทั้งปลากดมีทั้งปลาหมึกเวียดนามมีทั้งหมูยอมีของ เยอะเลยครับของเวียดนามเข้ามาทางมุกดาหาร อันนี้เราก็ลองมาชิมดูว่า เขาบอกว่าอร่อยนะฮะรสชาติมันก็เหมือนกับต้มยำนะแต่ต้มโคล้งนี่รู้สึกว่า จะเผ็ดนะฮะ แต่อร่อยดีนะฮะหอมเป็นปลาที่เขาเอามาลมควันนะฮะ นะเห็นปลาแล้วแข็งๆมันก็เหมือนปลา ฉลาดหรือปลา ที่กัมพูชานะฮะก็เรียกปลาอะไรนะ ปลาฉลาดหรือไงเนี่ยปลากรอบนะฮะ ก็น่าทานครับ อร่อยดีนะฮะวันนี้ก็แนะนำ กับข้าวนะฮะที่เราสั่งมาทานก็ มี เจียวไข่ แล้วก็ต้มโคล้งปลากดแม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็ข้าวแบบนี้นะครับ โอเคครับ แนะนำนะครับ